ากรับประทานลองแวะตลาดหรือตลาดนัดข้างบ้าน ตลาดนัดข้างบ้าน มีให้ได้รับประทานแน่ๆผมว่านะฮะนะครับ ลองดูนะฮะลองสวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ กรอบกรอบหอมหอมครบเครื่องแบบนี้ นี่คือข้าวมื้อเที่ยง ขอบคุณพี่ใจดีนะครับ ไปแถวเพลินจิต หิ้ว ข้าวยำไก่กรอบ ข้าวยำไก่กรอบ <laughs> มาฝากบิ๊กแอ๊ดนะครับ บอกอ้าวบิ๊กแอ๊ดไม่ต้องลงไปรับประทานข้างล่างให้เสียเวลาพี่หิ้วมาให้แล้วนะครับ ครบเครื่องเลย กล่องนี้ หกสิบ บาทครับ อร่อยทั่วถึง ข้าวนุ่มๆนุ่มๆนะครับ ตลาดนัดข้างบ้าน มีให้ได้รับประทานแน่ๆผมว่านะฮะนะครับ ลองดูนะฮะ ลองดูลองดูนะครับ อิ่มอร่อยมีความสุขง่ายๆสบายๆ กล่องนี้ หกสิบ บาทครับ อร่อยทั่วถึง ข้าวนุ่มๆนุ่มๆนะครับ ผมเคยไปดูที่ร้านนี้ตรงเพลินจิตอ่ะ ใต้ทางด่วนเพลินจิตอ่ะ เขาทำเป็นสูตรเลยนะครับ ใส่นี้เท่านี้เท่านี้มาเป็นช้อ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 น คนคนคนยำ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  แป๊บเดียวนะครับ ข้าวร้อนๆใส่ไปปุ๊บ เอาไก่ยำ ไก่ยำแซบ ไก่แซบนะครับ ราดไปนะครับ โปะไป กลิ่นหอมมากๆนะครับ หอมเอ่อต้นหอมผักชีและเครื่องเคียงและเครื่องปรุงต่างๆ แหม พูดไปน้ำลายไหล ขอโทษนะครับ มื้อเที่ยงนี้ผมคำหนึ่งคำสองคำสามเคี้ยวไปเพลินๆกรอบหอมอร่อยข้าวนุ่มๆร้อนๆนะครับ ยังร้อนอยู่นะครับ เพราะทำมาใหม่ๆเลยนะครับ ก็นำมาฝากครับ เผื่อท่านใดหิว เห็นแล้วอยากรับประทานลองแวะตลาดหรือตลาดนัดข้างบ้าน ตลาดนัดข้างบ้าน มีให้ได้รับประทานแน่ๆผมว่านะฮะนะครับ ลองดูนะฮะ ลองดูลองดูนะครับ อิ่มอร่อยมีความสุขง่ายๆสบายๆ ข้าวไก่ยำไก่แซ่บนะครับ อร่อยเพลินๆไปนะครับ ชมไปด้วยกันนะครับ กล่องนี้ หกสิบ บาทครับ อร่อยทั่วถึง ข้าวนุ่มๆนุ่มๆนะครับ